สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย สวัสดียามมื้อแลงจ้ะ สองทุ่มแล้วจ้ะพี่น้อง สองทุ่มแล้วบ่ทันมืดอยู่ หาไปเดินเล่นหลังวัง เดินเล่นหลังวังจักหน่อย ยังมีเวลาเดินเล่นประมาณอัน ครึ่งชั่วโมง บ่ทันได้มืดอยู่พี่น้องสองทุ่มแล้ว เบิ่งอัน บรรยากาศ เขียวขจี ต้นไม้เขียวไปเบิดเลย ฝนตกเมื่อวานเนี่ย มื้อนี้บ่ตก มื้อนี้บ่ตกมีแสงแดด โอ้ยงามพี่น้อง เขียวขจีไปเบิดเลยสนามหญ้า เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะได้เก็บเห็ด รอให้มันฮ้อนๆก่อน ฮ้อนๆแล้วก็ฝนตกเราก็จะได้เก็บเห็ด ตอนนี้คงสิยังบ่ออกดอกบ่ทันฮ้อน เฮาว่าสิมาเบิ่งดอกแคนำ จักสิมีบ่ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศหลังวัง สนามหญ้านี่ป่าป่าเห็ดเฮาเด้เนี่ย แต่ตอนนี้มันยังบ่เกิด บ่ทันมี ตามนี้ป่าเห็ดเฮาเด้ โอ้ยบรรยากาศสดชื่น ดอกไม้ดอกหญ้า มีแต่ดอกหญ้าตอนนี้ ดอกหญ้าเด้เนี่ย ต้นไม้ใบหญ้าโอ้ยยุงหลาย โอ้ท้องฟ้า ท้องฟ้าตอนสองทุ่ม เครื่องบินเล็ก ไฟแวบๆอยู่หั่น บรรยากาศหลังวัง จังใดก็งามคือเก่า โอ้เขาเจ้าเดินเข้าป่าแล้วพี่น้อง เฮาบ่เข้าไปดอกเฮาจะอยู่แต่รอบนอก ให้พี่น้อง ดอกแคป่า เป้าหมายเฮาคือต้นนี้ล่ะ ว่าสิมาเก็บต้นนี้ล่ะจักสิเก็บถึงบ่ ดอกแคป่าอยู่สูงสูงพูน หมองต่ำก็มี เป้าหมายเฮาคือต้นนี้ โอ้ยดอกหล่นหมดแล้ว มันบานเบิดแล้ว นี่ ดอกแคป่า นี่จ้า พอได้อยู่เด้นี่ กำลังบาน เอา มา ก็ยุ่งกันละฝ้าวเก็บฝ้าวกลับบ้าน เอา ถือดีๆ
มันกดถ่ายหรือยัง
ถ่ายอยู่นี่ค่ะ เฮ้ย มันบานแล้วอ่ะ มันบานแล้ว โอ้ยทอดใส่ไข่ บานจนสิโรยแล้ว
ต้นนู้นแสดงว่าไม่ออก
ต้นไหน
นู่นน่ะ
ต้นนู้น
เนี่ยสองต้นนั้นไม่ออก
มันก็ออกแค่นั้นแหละ
อืม ปีนี้ออกไม่เยอะ
ออกแค่นั้นแหละ บานหมดแล้ว โอ้ หลังก็แข็ง เทรนเทรนเทรนเป็นช่อเป็นช่อเลย มีแมลงด้วย
โอ้หนาว
เทรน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  <laughs> ไม่เอา ไม่เอาอันนี้ ห่วยห่วย แล้วก็กลับมาตรงนี้ นี่ยังไม่บาน แต่ส่วนมากมันบานหมดแล้ว
มันจะโรยหมดแล้วเนี่ย
เออมันจะโรยหมดแล้วเนี่ย
หมดหน้ามาละ
มาไวไปไว
นี่ไงช่อนี้ไม่เอา
ช่อไหน
เนี่ย
อืด เด็ดมาเลยหนึ่งช่อ นี่อีกหนึ่งช่อ
เพราะว่าช่อมันสวยดี มันน่าจะยังไม่ร่วงหมด
ร่วงไหม
มันยังไม่ร่วงหมดเนาะ
<laughs>
เขย่ามันก็ร่วงอะเนาะ
อ่ะไป
ช่อนี้มันก็สวย
พอแล้ว
พอแล้วก็ไป
พอแล้วแหละ เอาไปทอดใส่ไข่ กระทะเดียว
หมดหมดหม้อแล้วมันก็ไม่มีละ อืม แต่นี้ก็ยังไม่เท่าไหร่ อันนี้ก็ได้อยู่บนหัวน่ะ
ไหน
น่ะช่อเล็กๆน่ะ
มองไม่เห็น
โอ้หนาว
กลับบ้านพี่น้องกลับบ้าน เก็บหน่อยเดียวพี่น้อง มันบานเบิดแล้ว มันบ่มีให้เราเก็บ เดินกลับบ้านกันเด้อบาดนี้ มาเด้อมาเด้อกลับบ้านน้องย่าย่า สำนี้แหละพี่น้องจ้ากลับบ้านแล้วจ้ะ